สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับหลังจากที่ยัดแคมเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็จะเอารถมา test ว่าจะวิ่งได้จริงหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ก็จะยัดตูดสมคิดนะครับ
แต่ว่าพี่เอนั้นเลิกเล่นไปแล้วเนาะเฮ้ย เย็นไวแท้เพิ่งแต่บ่าย 2อยู่เลย ส่งหน่อย เอ็ดเอ็ดเอ็ดโอ้โห เรียบร้อยเลย สเต็ปนี้ไม่ติดนะครับ ต้องฉุดอย่างเดียว ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ติด <laughs> เฮ้ย วาล์วหลุดหรือเปล่า เฮ้ย อะไรหลุด น็อตร่วงลงไอดีหรือเปล่า
นี่
เหรอ
หมดแล้วเนี่ย
แล้วเสียงอะไรมันดังอย่างนั้นนี่ เสียงไม่เหมือนอยู่ที่บ้านเลยอ่ะ เอาเข้าแล้วพี่สัน ใจคอไม่ดีเลย
ไม่พังดังแน่
ไม่พังดังแน่ ผมคิดว่าไม่พังดังแน่ครับ
เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เครื่องพังไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
มันคืออะไรเมื่อกี้บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
เออมันดังบกบักบกบักบกบักเลยอ่ะ เหมือนไอดีตันเลยอ่ะ
เฮ้ยดีจัง
ลืมเอากุญแจออก
หัวขาด
วาล์วขาดแล้วเหรอ ตายแล้ว ยังไม่ได้ลองแคมเลย ลองดูเป็นที่อะไรนะครับปั๊บ
เรียบร้อยกล้าคนป่ะ
มองห่างเลยเนี่ยโอ้
โอ้หลุดวาล์วหลุด ไม่ได้ขันวาล์วเนี่ย เนี่ยน็อตใครเนี่ยใครเนี่ย
ไม่ได้ขันน็อต
ขันเองอยู่คนเดียว
โอ้โหตายเลยเออลืมขันวาล์ว
ดีก็ไม่พัง
ไม่ได้ลืมขันแล้ว
เขาเรียกน็อตอะไรเนี่ยน็อตกระเดื่องวาล์ว
มันขนาดนี้เหรอ
อ้าวไม่ติด
ตามที่
ประกอบเข้าไปคืนแล้วนะครับ หลักวาล์วหลุด
ตามสักประมาณ
เอ้ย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 โอ้ หอบไหม ร้อง เอาอีกสักที ติดแน่นอน
ยกสอง เป่าไปเป่าหัวช่างหนูก่อนนะ เอาพอ
แหม ดีนะที่มีแก๊ส เฮ้ย โอ้ความสั่นแรงแล้ววะ สั่นแรงเหลือเกิน จะลองหน้าลมเลยนะครับกับขุบ ปีศาจผู้น่ารัก
รถ พี่สาธิตยังไม่ใส่เลยพี่กองโคกอะ
โอ้อันนั้นโหดเกิน <laughs> ดูความเบานะครับ ใน โอสู้ของพี่เอไม่ได้เรื่องเบาเนี่ย
บอก
<laughs> เจอของจังตะ <laughs> โอ้โห
ได้ปะเนี่ย
ได้ไหมปรับไปทางไหนอ่ะ ไป
ใช้เหล็กแหนบลักษณะแข็ง
<laughs> ไม่มีเจ็บตูด <laughs>
นิ่มเห็นไหมเน่าด้วย
เด้งดีนะครับ อะไร ลองนาหลมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าวิ่งนี้ไปรอด ก็ ถ้าเจอนาดอนๆก็ไปได้สบายนะครับอันนี้160สมคิดมาเอามาลงในวิ่งสบายนะครับ ไปได้หรือเปล่า ถอดรองเท้าทิ้งก่อน ไล่เบานะครับ เสื้อกางเกงไม่ถอดเหรอ <laughs> อ้าว เกียร์หนึ่งนะครับโอ้ลม ไปได้ไหมเนี่ย มันลมไปนะผมว่า เกียร์สองนะครับ นาดีๆมีไม่ลงนะครับไปเจอนาลมแบบนี้มันอะไรมันจะไปรอดล่ะ โอ้ยตายแล้วสมคิด มันต้องให้ลอยลำไม่ได้นะครับ ไปได้ไหมเนี่ย อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับ ใช่ไหมเกียร์หนึ่งหรือเกียร์สอง เป็นเกียร์สองนะครับ แต่ว่าควันไม่ไหล อ๋อไปรอดไหม เอา ไม่รอดนะครับเจอนาอย่างนี้ไป <laughs> น้องไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> เอา ดูดดูดดูด ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว ดูดดูดดูด เดี๋ยวต้องขึ้นมาแก้ใหม่นะครับอาจจะไล่แผ่นชิมหาเอานะครับผม จะหาวิธีแก้นะครับแต่ว่าลองแล้วไม่ไหวนะครับ เป็นไงมันลมเหรอ เดี๋ยวจะขึ้นมาแก้งานนะครับ อาจจะหนุนแผ่นชิมขึ้นอีกหรือเปล่า โอ้แย่เลย ไม่ใช่แย่หรอกมันยังหาไม่เจอนะมันก็ต้องแบบนี้นะครับ เป็นที่อะไร อ๋อลองหนุนแผ่นชิมขึ้นนะครับผมว่าจะไปได้หรือเปล่าครับคราวนี้ โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะ เขกแรงมาก ยังก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ